สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ ร้านดอกไม้ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงค่ะ ฝนก็ตกปล่อยๆนะคะ ดูบรรยากาศ มาถึงแล้วค่ะ ร้านAKATSUKAที่เดิมนะคะ จะมาซื้อกิ่งพันธุ์กุหลาบหรือต้นกุหลาบนี่แหละค่ะ แต่แวะด้านนอกก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็ โอ้โห นี่ ดอกทานตะวันค่ะ ต้นทานตะวันนะคะ นี่ค่ะ ต้นทานตะวัน เดี๋ยวพาไปดูกิ่งกุหลาบต้นกุหลาบกันค่ะ อันนี้ด้านนอกนะคะ กุหลาบอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ อืม เนี่ย แตกใบแตกกิ่งกันงามๆเลยนะคะ อันนี้กุหลาบนะคะ หลายกระถางเหมือนกันอยู่ในนี้ มีดอกไม้ทั่วไปค่ะแถวนี้ ดอกไม้ทั่วไป นั่นดอกไอริสนะคะ ไป เราไปโซนนู้นกันค่ะ เข้าไปในเฮาส์นู้นนะคะ กุหลาบจะอยู่ตรงนู้น อันนี้ด้านนอก วันนี้มากันสองคนค่ะ กับรุ่นพี่อีกคนหนึ่ง แกเลือกซื้อเม็ดผักอยู่ ไปโซนนี้กันค่ะ อู้ กิ่งกุหลาบเยอะเลยค่ะเนี่ย เพียบเลย แถวนี้ก็ขายหมดนะคะเนี่ย ปักป้ายขายหมดเลย เนี่ยถ้ามาซื้อช่วงนี้ก็จะได้ดอกแบบนี้ติดกลับบ้านไปด้วยนะคะ ขายหมดนะคะแถวเนี้ย เนี่ย โอ้กิ่งใหญ่ๆแดงๆอวบๆเลยค่ะ โอ้ต้นนี้แบบสวยมากเลยเนี่ย ดูสิคะ แต่ละช่อ ช่อดอก ถ้าเลือกซื้อให้เลือกซื้อแบบนี้นะคะ อันนี้โรซ่าค่ะ โรซ่า นะ สองต้นนี้นะคะ เลือกอันไหนเหรอเนี่ย ดูก็รู้เนี่ย ดอกสองดอกสามดอก ก็ต้องเลือกต้นนี้ใช่ไหมคะ สวยงามค่ะนี่ โอ้โห ดอกเพียบเลยดูดิ กระถางเนี่ยดอกเต็มเลยค่ะเนี่ย อืม มาเลือกช่วงนี้ดีนะคะ จะได้เห็นดอกกุหลาบด้วย เห็นสีสันแบบแย้มๆนะคะ โอ้โห พันธุ์นี้ทำไมมันดอกดกจัง อันเดียวกันเลยค่ะ สีม่วงเมื่อกี้ เนี่ย สีม่วง อืม ช่อดอกดกมากเลย น่าซื้อไปเลี้ยงนะคะ สี่พันห้าร้อย เยนค่ะ พันกว่าบาท อืม เห็นสีแย้มๆแล้วใช่ไหมคะเนี่ย เนี่ย อืม พันธุ์นี้แบบ ดอกดกจริงๆเลยค่ะเนี่ย สีม่วงพันธุ์เดียวกันหมดเลยนะคะ เนี่ย เนี่ย โอ้โห อันนี้สวยมากเลยอ่ะ ดูดอกสิคะ กุหลาบกุหลาบ เข้าไปข้างในกันค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ เริ่มบานแล้วเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ย ก็ถือว่าสีสวยอยู่นะคะ เนี่ย โซนด้านในนะคะ ที่มาประจำที่ร้านAKATSUKAนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ ดอกไม้ก็นี่ค่ะ ประมาณนี้ จะเปลี่ยนไปนะคะ แต่ละช่วงฤดูกาลก็จะมีดอกไม้ที่ลงเปลี่ยนไปนะคะ วันนี้ตัวหนูก็จะมาดูกุหลาบ My Rose นะคะ My Rose ช่วงนี้ โอ้โห เยอะมากเลยค่ะเนี่ย มีแต่ดอกไอ้นี่นะคะ เยอะเนี่ย มินิบลูสตาร์ สีม่วงเขาบอกสีม่วง มาจากบริษัทนี้นะคะ คัดสรรมาอย่างดี สี่ร้อยแปดสิบ เยน ว้าว เราไปกุหลาบกันเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลา นี่ค่ะ เป็นไงคะ โซนกุหลาบเลยนะคะ ต้องร้องว้าวเลยค่ะ กิ่งเล็กๆอย่างเงี้ยก็แพงนะคะเนี่ย แพงเหมือนกัน กระถางนิดเดียวเอง ไม่ถึงคืบด้วย อันนี้น่าจะเป็นคาวาโมโตโรสนะคะ กิ่งเล็กมาก กิ่งของปีนี้นะคะ ชินในเนี่ย แต่แพงนะคะ ต้นหนึ่งก็เกือบพันได้มั้ง อันนี้เห็นดอกแล้วน่าจะเป็นกุหลาบเลื้อย เอเดงโรสนะคะ ยังไม่เห็นชื่อนะ แต่หนูคิดว่านะ เป็นคนเดาเก่ง อ่า จริงๆด้วยค่ะเนี่ย บี เอ โดลองซาน เอเดงโรสค่ะเนี่ย เห็นดอกก็รู้แล้วค่ะว่าใช่ อันนี้กุหลาบเลื้อยสีเหลือง โกลูโด เนี่ย ก็มีทั้งกิ่งตอนกิ่งเล็กกิ่งใหญ่นะคะ อืม สวยจริงๆ พี เอ ดูลองซานนะคะ เอเดงโรสค่ะ เอเดงโรสนะคะเนี่ย อันเนี้ย โอ้สีแดงค่ะ ไปดูสีแดง ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ต้นเล็กค่ะ ประมาณ เกือบสามร้อยได้ ตีซะสามร้อยละกัน ต้นเล็กนะคะ สองร้อยแปดสิบบาทได้ไหม สองร้อยกว่าบาทค่ะ กุหลาบเลื้อยนะคะ อันนี้ พี เอ เดลองซาน เอ่อ เอเดงโรสค่ะ กุหลาบเลื้อยเหมือนกัน แต่ต้นเล็ก สองร้อยกว่าบาท แต่ซื้อไปแล้วจะรอดไหมไม่รู้นะคะ ต้นเล็กค่ะ คือปักชำตัดแต่ง เขาเรียกอะไรปักชำนะคะ ปีนี้ของปีนี้ มันเลยถูกนะคะ เนี่ยราคา เนี่ย กระถางเล็กนิดนึงค่ะ สองร้อยกว่าบาทค่ะ ประมาณสองร้อยแปดสิบ จะมีรูปมีชื่อให้เรียบร้อยนะคะ แต่ต้นเล็กมาก จะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ซื้อไปเลี้ยงค่ะ ปีนี้ห้ามดอก ถ้ากิ่งแบบนี้นะคะ
ตอนนี้มันกำลังดีเลยเนาะ
อืมถ้าเราซื้อมันจะติดดอกเลยพี่
ใช่
อืมซื้อตอนนี้ ไปซื้ออะไรมา
ชื่อพันธุ์ผักให้สองแฮก <laughs> จะได้ซื้อต้นไม้เลย
โอ้ ไม่
สองแฮก
มันจะมีค่าเข้าประตูตรงสวนดอกไม้เขา
สองแฮกเอง
โอ้นี่ไงที่หนูอยากได้เนี่ย
อืม
อืมเอาแน่เออ
สีแดงเนี่ยนะ
เอาแน่เนี่ยไมโลสค่ะ เจอละ เอาแน่ต้นเนี้ย เนี่ย จะเอาต้นนี้นะคะไมโลสเนี่ย สีแดง เจอแล้วค่ะ ซื้อไปครั้งที่แล้วสามต้นตายหมดเลย
สีชมพูนั่นนะ
หืม
สีชมพูเป็นก้อนเลยนะ
อ่า
มันจุง
นี่ไงดอกมัน
มันมันจอมขวัญมันมีเยอะเลยนะ
อืม
อีกแบบหนึ่ง
จ้ะ ช่วงนี้ดีถ้าเราซื้อมันจะได้แบบนี้ ติดดอกมาแล้วไง
อืม
อืม
ช่วงนี้กำลังดี
ใช่ ช่วงนี้กำลังดี รอดไม่รอดก็ช่วงนี้แหละ สวยงามนะคะ โลซ่าค่ะ โลซ่า โลซ่า เนี่ย สวยงามมากนะคะ เนี่ยไมโลสค่ะเนี่ย ไมโลส เยอะนะคะ ไมโลสเนี่ย นะ ไมโลสทั้งนั้นเลยค่ะแถวนี้ เอาละไม่ผิดหวังค่ะ สิ่งที่มาหาได้ <laughs> อย่างน้อยก็ต้องได้สามต้นแล้ววันนี้ เสียใจเสียดาย แต่วันนี้ไม่เสียดายไม่เสียใจแล้วค่ะ ยังไงก็ต้องเอานะคะ เนี่ยไมโลสโลซาออรินติสนะคะ แถวนี้ใช่หมดเลยค่ะ โลซาออรินติส เนี่ยค่ะ โลซาโลซาหมดเลยนะคะ ของโลซาราคา อยากรู้ราคาใช่ไหม สี่พันห้าร้อย เยนค่ะ สี่พันห้าร้อย เยน เรทเงินน่าจะอยู่ที่ยี่สิบหกมั้งวันนี้ ถือว่าแพงอยู่นะคะ โลซ่าหมดเลยนะคะ แถวนี้ นี่โลซ่าหมดเลย โลซ่า ตรงนู้นเป็นกุหลาบเลื้อยค่ะ อันนี้คาวาโมโต้นะคะ บลูมูนสโตนค่ะ บลูมูนสโตน คาวาโมโต้ บาร่า เนี่ย มงเคอไม่มีนะคะ หาแล้วหาอีกมาที่นี่หาประจำ ต้นนี้โอ้โหสวยมาก อันนี้คาวาโมโตบาร่านะคะ เดี๋ยวหาเดวิสดูก่อนนะว่าเดวิสอยู่ไหน ไอ้ที่คุยอยู่เนี่ยเป็นคนขายต้นไม้คนขายกุหลาบนะคะ ถังแดงนี่เป็นของคาวาโมโตบาร่านะคะเนี่ย คาวาโมโตบาร่า AKATSUKA นี่ร้านที่นี่นะคะ ชื่อร้าน คาวาโมโตบาร่า ลีอันโรส ดังนะคะ ชื่อนี้ จริงๆบ้านเราก็น่ามีสักหนึ่งต้น จะได้คุยกับเขารู้เรื่อง <laughs>
出して、あの、自分たち、えー、一人つけるんで、ちょっと、あの、送料とか入足費いただきますけど、多分
ดูซิเขาคุยอะไรกัน
近所で多分ね、よんせんえんぐらいもらったんで、ちょっとご、ろくせんえんもらうかもしれませんけど、はい。はい。あの、うちのトラックで持っていくことができます。
もう一本買っても送料とか一緒です。
えっとね、一応、県内、まあ、近、まあ、近隣ですけど、ごまんかろくまん買ってもらうと、いっ箇所で、一応送料無料で持っていくっていうふうには。
เขาพูดเรื่องขนส่งกันนะคะ ต้นนึงเขาไม่ขนส่งให้ ถ้าซื้อหลายต้นเขาขนส่งให้ประมาณนี้
よんまんぐらいになる
เนี่ย
ぐらいできてるためで。
そうですね。なんか、お、庭に植えるお花でもとか、あと土とか堆肥とか、そんなんでまとめて。
อืม ต้องซื้อเป็นหมื่นสองหมื่นขึ้นนะคะ เขาถึงจะส่งให้เขาบอก โอ้ยดอกใหญ่มาก สีขาวนี่ ดูดิเนี่ย
これ実はもうね、苗が手に入らなくて、よく小さい苗を欲しいって言われるんですけど、
ขอดมหน่อยดิคะ
もう全然ないんですわ。
อืม หอมนิดหน่อย
もなくて。
อือหือ สีแบบสุดยอดเลยค่ะ
結構ね、樹形も綺麗やし、花も
ดูสีขาวดูสิ
ヤブボシよりは小さめなんですけど、あの小さい。
ดู สีขาวสวยจริงๆค่ะเนี่ย สวยจริงๆเลยค่ะเนี่ย ร้านขายกุหลาบช่วงนี้นะคะ ต้องมานะคะ จะบอกให้ สุดยอดเลยค่ะ
完全常緑っていうよりは、生え変わりの時期がどうしてもあるものですから、やっぱりあの落ちることは落ちます。はい。
ร้านAKATSUKAนะคะนะที่เขียนไว้ข้างหลังหน้าร้าน ชื่อร้าน ตรงนี้จะมีพริกนะคะของกินค่ะตะไคร้ใบมะกรูดมีค่ะ อันนั้นต้นตะไคร้นะคะ ตะไคร้บ้านเรา นี่ ตะไคร้ก็มีขายค่ะ ตะไคร้ หาดูดีๆจะมีใบมันนางรักกะเพราด้วยค่ะ สะระแหน่ เหมือนเดิมค่ะฝั่งนู้นก็เป็นพวกถังนะคะพวกถังพวกดินพวกซุ้ม นะคะต้นไม้ทั่วไปดอกไม้ทั่วไปตรงนี้ก็เป็นกุหลาบ ซื้อเยอะๆนะคะเป็นหมื่นสองหมื่นเขารับส่งค่ะซื้อน้อยๆเขาไม่ส่งนะคะ นี่ค่ะโอเคค่ะหนูก็พาชมประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะไปเลือกซื้อกุหลาบค่ะ อืม สวยงามจริงๆเลยค่ะ ว่าแต่ไอ้ไอ้นั่นอยู่ไหนเนี่ย เดวิดออสตินอยู่ตรงไหน <laughs> หาไม่เจอเลย อันนี้เคเซนโรสนะคะ สวนเคเซนโรส เขาจะเขียนไว้ว่าตรงไหนคือยี่ห้ออะไรนะคะยี่ห้อกุหลาบสวนกุหลาบนั่นแหละค่ะ คาวาโมโต้ เคเซนโรส วันนี้ที่คิดไว้ก็คือสี่ต้นนะคะ ไมโรสสามแล้วก็อยากได้อีกหนึ่งต้นแต่ว่ายังไม่รู้อะไรแต่อยากได้คาวาโมโต้นะคะ อ่านี่ค่ะ เดวิสนะคะสวนลุงเดวิสค่ะ นะโซนนี้เดวิสออสตินนะคะนี่ค่ะ นะราคาก็ห้าพันน่าจะ ห้าพันเยนค่ะเนี่ย แพงกว่าเขามาห้าร้อยเยนนะคะ โซนนี้ โอเคค่ะ งั้นขอตัวไปเลือกกุหลาบก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ สวัสดีนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ ไม่มาซื้อแล้วจะเสียใจและเสียดาย อืม ชอบสวยอะ นางสวยจริงๆ สวัสดีค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปเอารถเข็น <laughs> สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอารถเข็น ที่ไหน ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ เอามากับคนสวยพี่ใหญ่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ใหญ่ค่ะ พี่ใหญ่ ไปดูไป มันแพงหรือเปล่า ถ้ามันแพงก็อย่าเอา โอ้ยมันแพงเกิน สองพันกว่านู่นเนี่ย เดี๋ยวหนูเอารถไปเข็นกุหลาบก่อน แพงเกิน เออ ไป จะเอารถไปเข็นกุหลาบแล้ว ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ